สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงกองทุน อี ที เอฟ ปันผลในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับ ชื่อของ NOBL หรือ ProShares เอส แอนด์ พี ไฟว์ฮันเดรด Dividend Aristocrats ต้องโผล่ขึ้นมาเป็นชื่อแรก ๆ ในใจของใครหลายคนอย่างแน่นอน แค่ชื่อก็เท่แล้วใช่ไหมครับ Dividend Aristocrats ที่แปลตรงตัวได้ว่า อภิชนปันผล หรือชนชั้นสูงแห่งงานปันผล วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกเลยว่า เบื้องหลังชื่อที่ฟังดูยิ่งใหญ่นี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เราจะไม่ได้ดูกันแค่ผิวเผินนะครับ แต่จะขุดลึกลงไปในทุกมิติ ตั้งแต่รากฐานทางความคิด ปรัชญาที่อยู่เบื้องหลัง ไปจนถึงกฎเกณฑ์การคัดเลือกที่ต้องบอกว่าเข้มงวดสุดๆ เราจะเปิดพอร์ตดูกันเลยว่า บริษัทแบบไหนกันที่สามารถฝ่าด่านเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้ จากนั้นก็จะมาวิเคราะห์ข้อดี จุดแข็งที่ทำให้กองทุนนี้น่าสนใจมากๆ พร้อมกับการส่องเสียงวิจารณ์และข้อด้อยอย่างตรงไปตรงมาชนิดที่ว่าไม่มีกัก และคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อเราพิจารณาข้อมูลทั้งหมดแล้ว กองทุนนี้มันเหมาะกับใครกันแน่ เอาละครับ นี่คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มกันที่ต้นกำเนิดเลยว่าไอเดียอภิชนปันผลเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วกองทุน NOBL ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตามรอยแนวคิดนี้แบบไหน จากนั้นเราจะไปส่องพอร์ตกันแบบละเอียดละเอียดว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่ผ่านเกณฑ์สุดหินนี้เข้ามาได้ ตามมาด้วยการวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนแบบรอบด้านชนิดที่ว่าไม่มีอวยกันอย่างเดียว ก่อนจะเอาไปเทียบกับคู่แข่งตัวฉกาจในตลาด และปิดท้ายด้วยการสรุปเพื่อหาคำตอบว่า สรุปแล้วกองทุนนี้มันเกิดมาเพื่อใครกันแน่ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวกองทุน NOBL นะครับ เราต้องทำความเข้าใจแก่นของมันให้ได้ก่อน ซึ่งก็คือคอนเซปต์สุดพิเศษที่อยู่เบื้องหลัง นั่นคือคำว่า Dividend Aristocrats หรืออภิชนปันผล แค่ชื่อก็ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วใช่ไหมครับ ในโลกของการลงทุนเนี่ยคำนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งและพิเศษกว่าที่คิดเยอะเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทที่จ่ายปันผลดีหรือจ่ายมาผลเยอะ แต่มันเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ ความยั่งยืน และความแข็งแกร่งที่พิสูจน์ตัวเองผ่านมาแล้วในทุกสภาวะตลาดทุกวิกฤตเศรษฐกิจ เป็นเหมือนเครื่องหมายการันตีคุณภาพระดับสูงสุดเลยก็ว่าได้ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มีบริษัทบริษัทหนึ่งที่ไม่ใช่แค่จ่ายเงินปันผลนะ แต่สามารถจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นได้ทุกๆ ปี ไม่เคยขาดเลยแม้แต่ปีเดียว และทำแบบนี้ติดต่อกันเป็นเวลายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีเต็ม ในช่วงเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย โลกเราเจออะไรมาบ้างครับ ตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ลามไปทั่วเอเชีย ฟองสบู่ ดอทคอม แตกตอนปี สองพัน ที่ทำให้หุ้นเทคล้มระเนระนาด วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด ที่เกือบจะทำให้ระบบการเงินโลกพังทลาย วิกฤตหนี้ยุโรปจนกระทั่งมาถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาล แต่บริษัทเหล่านี้ก็ยังคงสามารถเพิ่มเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นได้อย่างไม่เคยขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว สิ่งนี้มันไม่ได้บ่งบอกแค่เรื่องของเงินนะครับ แต่มันคือเครื่องหมายของความแข็งแกร่งและเสถียรภาพทางธุรกิจที่หาตัวจับได้ยากจริง ๆ มันบ่งบอกถึงโมเดลธุรกิจที่มั่นคงสุดๆ การบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยม และที่สำคัญคือวินัยทางการเงินขั้นสุดๆ ครับ และแนวคิดอันทรงพลังนี้เองครับ ที่ถูกทำให้เป็นรูปธรรมจับต้องได้ขึ้นมาในชื่อ S and P ห้าร้อย Dividend Aristocrats Index ครับ มันคือดัชนีที่สร้างขึ้นโดยสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับโลกอย่าง Standard and Poor's หรือ S and P เพื่อคัดเลือกบริษัทที่มีคุณสมบัติสุดยอดด้านการปันผล จากกลุ่มบริษัทที่ใหญ่และสำคัญที่สุด ห้าร้อย แห่งของอเมริกา หรือ S and P ห้าร้อย อีกทีหนึ่ง พูดง่ายๆคือมันเป็นคลับของคนชั้นสูง ที่ถูกคัดมาจากกลุ่มบริษัทชั้นนำของประเทศอีกที เป็นกลุ่มบริษัทที่พิเศษที่สุดในหมู่บริษัทที่พิเศษอยู่แล้วครับ การจะเข้าร่วมคลับอภิชนนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มีกฎเหล็กอยู่ สาม ข้อที่ต้องบอกว่าเข้มงวดมากๆ และไม่มีข้อยกเว้นใด ๆ ทั้งสิ้น ข้อแรกเลยคือ คุณต้องเป็นสมาชิกของดัชนี S and P ห้าร้อย อยู่แล้ว ซึ่งหมายความว่าต้องเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจสหรัฐเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ไม่ใช่บริษัทเล็ก ๆ ทั่วไป ข้อที่ สอง ซึ่งเป็นหัวใจและเป็นกฎที่โหดที่สุด ก็คือต้องมีประวัติการจ่ายเงินปันผล เพิ่มขึ้นทุกปีติดต่อกัน เป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบห้า ปี ย้ำนะครับว่าต้องเพิ่มขึ้นไม่ใช่แค่จ่ายเท่าเดิม และข้อที่ สาม คือต้องมีขนาดของบริษัทหรือ Market Cap และสภาพคล่องในการซื้อขายหุ้นผ่านเกณฑ์ที่ S and P กำหนดไว้ด้วย พูดง่ายๆคือพลาดแค่ปีเดียว แค่จ่ายปันผลเท่าเดิม หรือเผลอลดปันผล ก็จะถูกเตะออกจากวงโคจรของความเป็นอภิชนทันทีครับ ไม่มีแก้ตัว เอาละครับเมื่อเราเข้าใจคอนเซปต์สุดพิเศษของ Dividend Aristocrats กันแล้วก็มาถึงพระเอกของเราในวันนี้กันเลย กองทุน E T F ที่มี ticker symbol ว่า N O B L หรือ N O B L ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ มันก็เปรียบเสมือนยานพาหนะที่ทางบริษัท ProShares สร้างขึ้นมา เพื่อพานักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆเนี่ยไปลงทุนในบริษัทกลุ่มอภิชนนี้ได้แบบง่ายๆเลยครับ ด้วยการซื้อขายเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องไปไล่เก็บหุ้นทีละตัว นี่คือโปรไฟล์เบื้องต้นของ N O B L ครับ กองทุนนี้ถูกจัดตั้งขึ้นมาในปี สองพันสิบสาม โดยบริษัท ProShares เพื่อล้อตามดัชนี S and P ห้าร้อย Dividend Aristocrats ที่เราเพิ่งคุยกันไปเป๊ะๆเลย ปัจจุบันมีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการหรือ A U M มากกว่า หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ถือว่าเป็นกองทุนขนาดใหญ่มากกองหนึ่งเลยทีเดียว แต่มีจุดเด่นสำคัญมาก ๆ ที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้ สอง เส้นเลยก็คือ วิธีการให้น้ำหนักการลงทุนครับ กองทุนนี้ใช้วิธีที่เรียกว่า equal weight หรือการให้น้ำหนักทุกบริษัทในพอร์ตมีความสำคัญเท่ากันหมด ซึ่งมันแตกต่างจากดัชนีส่วนใหญ่ในโลก ที่จะให้น้ำหนักตามขนาดของบริษัทหรือ Market Cap วิธีการนี้มันมีนัยสำคัญยังไงนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันอีกทีแน่นอนครับ มาถึงตัวเลขที่นักลงทุนทุกคนต้องดูอย่างละเอียดเลยครับ นั่นก็คือค่าใช้จ่ายหรือ expense ratio สำหรับกองทุน N O B L เนี่ยนะครับ ตัวเลขนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี หรือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือถ้าเราลงทุน หมื่น บาท ก็จะเสียค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการประมาณ สามสิบห้า บาทต่อปี ซึ่งถ้าฟังดูเผินๆก็อาจจะรู้สึกว่าไม่เยอะนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ตัวเลขนี้แหละครับที่เป็นประเด็นถกเถียงอย่างมาก และเป็นจุดอ่อนที่ถูกโจมตีมาโดยตลอดเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เดี๋ยวเราจะกลับมาขยี้ประเด็นนี้กันอีกครั้งในช่วงท้ายๆนะครับจำตัวเลข ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์นี้ไว้ให้ดี เบื้องหลังการทำงานของ NOBL นั้นค่อนข้างตรงไปตรงมามากครับ หนึ่งเลยคือทำทุกอย่างเพื่อ Copy ดัชนี Dividend Aristocrats ให้เหมือนที่สุด สอง คือใช้วิธีให้น้ำหนักทุกบริษัทเท่ากันเป๊ะๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แค่ไหนก็ตาม ซึ่งหมายความว่าหุ้นตัวที่เล็กที่สุดในพอร์ต จะมีอิทธิพลต่อผลตอบแทนของกองทุน เท่ากับหุ้นตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ สาม คือมีการคุมไม่ให้กลุ่มอุตสาหกรรมไหนใหญ่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัว และจะมีการปรับสมดุลพอร์ตหรือ rebalance ทุกๆ ไตรมาสเพื่อให้สัดส่วนของหุ้นทุกตัวกลับมาเท่ากันเหมือนเดิม รวมถึงมีการทบทวนรายชื่อบริษัท หรือที่เรียกว่า reconstitution ปีละครั้งในเดือนมกราคม เพื่อคัดบริษัทที่ไม่ผ่านเกณฑ์ออกไป และรับบริษัทใหม่ที่ทำได้เข้ามาแทนครับ เอาละครับ ถึงเวลาที่หลายคนรอคอยแล้ว เรามาเปิดฝากระโปรงดูของจริงข้างในกันดีกว่าว่า ในกลุ่มบริษัทชั้นสูงที่ว่าเนี่ยมันมีใครอยู่บ้าง แล้วหน้าตาพอร์ตการลงทุนของ NOBL ที่เราจะเข้าไปเป็นเจ้าของนั้น ประกอบไปด้วยบริษัทแบบไหนมาจากอุตสาหกรรมอะไรกันเป็นหลัก จากข้อมูลล่าสุดนะครับ ดัชนีนี้มีสมาชิกอยู่เพียง หกสิบเก้า บริษัทเท่านั้นเองครับ ลองเทียบกับดัชนีแม่ของมันคือ S&P 500 ที่มี ห้าร้อย บริษัท จะเห็นภาพเลยว่าการจะผ่านมาตรฐานสุดโหดนี้ และเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้ มันพิเศษและยากเย็นขนาดไหน คิดเป็นแค่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ของบริษัททั้งหมดใน S&P 500 เท่านั้นที่ทำได้ครับ นี่คือความ Exclusive ของมัน ทีนี้พอเรามาดูการแบ่งตามกลุ่มอุตสาหกรรมหรือ Sector Breakdown นะครับ จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นไปอีกว่าพอร์ตของ NOBL เนี่ยจะหนักไปทาง Defensive Sector หรือหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอย อย่างกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคที่คนต้องกินต้องใช้ทุกวัน ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือร้าย หรือ consumer staples และกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิต หรือ industrials ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าบริษัทที่สามารถจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องยาวนานขนาดนั้นได้ มักจะเป็นธุรกิจที่มั่นคง และเป็นที่ต้องการของสังคมจริง ๆ ไม่ใช่ธุรกิจตามกระแสที่มาเร็วไปเร็วครับ และนี่คือโฉมหน้าของเหล่าไททันที่เป็นเหมือนเสาหลักของดัชนีนี้เลยครับ ลองดูรายชื่อสิครับ Coca-Cola Procter and Gamble หรือ พี แอนด์ จี Johnson and Johnson บริษัทเหล่านี้เพิ่มเงินปันผลต่อเนื่องมาแล้ว หกสิบสอง ปี หกสิบสอง ปีนะครับ นั่นหมายมาว่าพวกเขาเริ่มทำสิ่งนี้มาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ตใช้งานกันแพร่หลาย ก่อนที่มนุษย์จะไปเหยียบดวงจันทร์ด้วยซ้ำ พวกเขาผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านสงครามเย็น วิกฤตน้ำมันและวิกฤตการเงินมานับครั้งไม่ถ้วน แต่วินัยในการเพิ่มเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นยังคงไม่เคยเปลี่ยนแปลง นี่คือบทพิสูจน์ของความมั่นคงที่แท้จริงที่กาลเวลาได้พิสูจน์มาแล้วครับ แต่ดัชนีนี้ก็ไม่ได้มีแต่บริษัทเก่านะครับ มันยังเป็นดัชนีที่มีชีวิต มีสมาชิกใหม่ๆ ที่เพิ่งพิสูจน์ตัวเองครบ ยี่สิบห้า ปี และก้าวเข้ามาได้เสมอ อย่างในการปรับพอร์ตครั้งล่าสุด ก็มี สาม บริษัทที่น่าสนใจเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ครับ คือ Erie Indemnity บริษัทประกันภัยเก่าแก่ที่ดำเนินธุรกิจมาเกือบร้อยปีแล้ว Eversource Energy บริษัทสาธารณูปโภคด้านพลังงานที่ให้ปันผลสูงเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และ FactSet Research System บริษัทข้อมูลทางการเงินที่ทำกำไรเก่งมากด้วยอัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้น หรือ อาร์ โอ อี สูงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่แสดงให้เห็นว่าแม้เกณฑ์จะโหดหินแค่ไหน แต่ก็ยังมีบริษัทที่แข็งแกร่งพอจะก้าวขึ้นมาเป็นอภิชนรุ่นใหม่ได้อยู่เสมอครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าใจที่มาที่ไป และองค์ประกอบของกองทุนนี้กันแล้ว เรามาลองสร้างข้อโต้แย้งที่แข็งแกร่งที่สุดกันดีกว่า ว่าทำไมกลยุทธ์อภิชนปันผล และการลงทุนใน NOBL ถึงน่าสนใจ โดยพิจารณาจากพฤติกรรมในอดีต และคุณลักษณะเฉพาะตัวของมัน มาดูกันที่ฝั่งของข้อดีกันบ้าง ProShares ผู้ออกกองทุน NOBL ได้สรุปจุดขายที่สำคัญที่สุดของกองทุนนี้ไว้ในประโยคนี้ครับ ประวัติศาสตร์ที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถทนทานต่อความผันผวนของตลาดได้ หรือพูดเป็นภาษาง่ายๆเลยก็คือ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหลุมหลบภัย ในวันที่ตลาดหุ้นพังทลาย หรือเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆขึ้น มันถูกออกแบบมาให้เป็นสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงในพอร์ตการลงทุนของเราครับ และคำกล่าวอ้างนั้นก็ไม่ได้เป็นแค่คำโฆษณานะครับ แต่มันพิสูจน์ได้ด้วยข้อมูลจริง ๆ ค่าที่เรียกว่า Down Capture Ratio นี้ จะบอกเราว่าตอนที่ตลาดโดยรวมหรือ S&P ห้าร้อย ปรับตัวลงหนักๆ กองทุนหรือดัชนีนี้ปรับตัวลงน้อยกว่าแค่ไหน ตัวเลขยิ่งน้อยยิ่งดีครับ และสำหรับดัชนี Dividend Aristocrats ค่านี้อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์หมายความว่ายังไง หมายความว่าในอดีตที่ผ่านมา ถ้าตลาด S&P ห้าร้อย ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ดัชนีนี้จะลงไปโดยเฉลี่ยแค่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เหมือนมีเกราะป้องกันที่หนากว่านั่นเองครับ นี่คือคุณสมบัติกันกระแทกที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเลข ซึ่งช่วยให้พอร์ตการลงทุนของเราเจ็บตัวน้อยลงในยามวิกฤต และมีโอกาสฟื้นตัวได้เร็วกว่าเมื่อตลาดกลับมาเป็นขาขึ้นครับ แต่ข้อดีของ NOBL ไม่ได้มีแค่การป้องกันความเสี่ยงในตลาดขาลงอย่างเดียวนะครับ จริง ๆ แล้วไอ้กฎ ยี่สิบห้า ปีของการเพิ่มเงินปันผลนั่นแหละ มันคือเครื่องสแกนคุณภาพชั้นดีโดยอัตโนมัติเลยครับ เพราะบริษัทที่จะสามารถทำแบบนี้ได้ ต้องไม่ใช่บริษัทธรรมดาธรรมดาแน่นอน มันคือบทสรุปของคุณภาพทางธุรกิจที่กลั่นกรองมาแล้วด้วยบททดสอบที่ยากที่สุดนั่นก็คือกาลเวลานั่นเอง บริษัทเหล่านี้มักจะมีคุณสมบัติร่วมกันคือเป็นบริษัทคุณภาพสูงครับ พวกเขามีกำไรสม่ำเสมอ มีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และมีประวัติการเติบโตที่ยั่งยืน ถ้าจะพูดในศัพท์การลงทุนเชิงลึกขึ้นมาหน่อยนะครับ บริษัทเหล่านี้มักจะมีค่าที่เรียกว่า factor loading เป็นบวกใน สอง ปัจจัยสำคัญ ปัจจัยแรกคือ robust profitability หรือ อาร์ เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งได้แปลเป็นภาษาง่ายๆ ก็คือ บริษัทที่ทำกำไรเก่งมากและสม่ำเสมอ และปัจจัยที่ สอง คือ conservative investing หรือ ซี เอ็ม เอ ซึ่งก็คือบริษัทที่ลงทุนอย่างระมัดระวังไม่บ้าเลือดไปกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งจากงานวิจัยของ Fama French ก็พบว่าบริษัทที่มีคุณสมบัติ สอง อย่างนี้ มักจะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว และที่สำคัญคือ พวกเขามีความสามารถในการทำกำไรหรือ อาร์ โอ อี สูงกว่าบริษัททั่วไปใน S and P ห้าร้อย ด้วย ดังนั้นไอ้กฎ ยี่สิบห้า ปีที่ดูเหมือนจะง่ายๆ นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนทางลัดในการค้นหาหุ้นดีนั่นเอง แน่นอนครับว่าไม่มีการลงทุนใดในโลกที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเราเห็นด้านสว่างกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องพลิกเหรียญมาดูอีกด้านหนึ่งอย่างจริงจังกันบ้าง เราจะมาตรวจสอบจุดอ่อน ข้อวิจารณ์ และเปรียบเทียบ NOBL กับทางเลือกอื่น ๆ ในตลาด เพื่อให้เห็นภาพที่ครบถ้วนที่สุดก่อนตัดสินใจครับ ข้อวิจารณ์แรกและอาจจะเป็นข้อที่ใหญ่ที่สุดที่ Noble โดนโจมตีมาโดยตลอด ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายครับ นี่คือคำวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาจากบทวิเคราะห์ของ E T F Portfolio Blueprint ที่บอกว่าค่าใช้จ่าย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์นั้นหาเหตุผลมาสนับสนุนได้ยาก มันแพงเกินไปสำหรับสิ่งที่มันทำ ซึ่งก็สะท้อนมุมมองของนักวิเคราะห์หลายคนที่มองว่าในยุคที่ค่าธรรมเนียม E T F มันถูกลงทุกวันจนแทบจะเข้าใกล้ศูนย์อยู่แล้ว การที่ต้องมาจ่ายค่าธรรมเนียมระดับนี้สำหรับกองทุนที่เป็น passive ที่แค่ล้อตามดัชนีเฉยๆ มันอาจจะไม่คุ้มค่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีทางเลือกอื่นในตลาดที่ทำในสิ่งที่คล้ายกันแต่ถูกกว่ากันมากๆครับ และเมื่อเรานำ NOBL มาวางเทียบกับคู่แข่งตัวท็อปในตลาดอย่าง Schwab U S Dividend Equity E T F หรือที่รู้จักกันในชื่อ S C H D เนี่ยนะครับ ภาพมันจะชัดเจนขึ้นมากจนน่าตกใจเลยครับ ดูที่ค่าใช้จ่ายก่อนเลย NOBL คิด ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ S C H D คิดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ถูกกว่ากันเกือบ หก เท่า ทีนี้มาดูที่อัตราเงินปันผล NOBL ให้ประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ S C H D ให้เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์สูงกว่ากันเกือบเท่าตัว และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือแม้แต่อัตราการเติบโตของเงินปันผลในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา S C H D ก็ยังชนะขาดที่ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี เทียบกับ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ของ NOBL ครับ คำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบอยู่ที่เกณฑ์การคัดเลือกครับ เพราะ NOBL ใช้แค่กฎประวัติศาสตร์ ยี่สิบห้า ปีเป็นหลัก แต่ S C H D แม้จะใช้เกณฑ์แค่ สิบ ปี แต่เขาคัดกรองด้วยปัจจัยพื้นฐานปัจจุบันร่วมด้วย เช่นความสามารถในการทำกำไร กระแสเงินสด และความแข็งแกร่งทางการเงิน ซึ่งมันอาจจะสะท้อนภาพของบริษัทได้ดีกว่าการมองแค่อดีตเพียงอย่างเดียวครับ อีกหนึ่งข้อวิจารณ์ที่สำคัญก็คือเรื่องผลตอบแทนรวมครับ ถ้าเราวัดกันที่ total return ซึ่งรวมทั้งราคาที่เพิ่มขึ้น และเงินปันผลที่รับกลับมาลงทุนต่อแล้ว จะพบว่าตั้งแต่ที่ NOBL จัดตั้งขึ้นมาในปี สองพันสิบสาม ผลตอบแทนรวมของ NOBL นั้นแพ้ตลาดโดยรวมอย่าง S and P ห้าร้อย หรือกองทุน S V Y ครับ นี่คือข้อแลกเปลี่ยนที่ต้องยอมรับ การที่เราได้เกราะป้องกันในตลาดขาลง ก็ต้องแลกมาด้วยการที่เราอาจจะวิ่งไม่ทันตลาดในวันที่ตลาดเป็นกระทิงดุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเติบโตสูงๆครับ นอกจากประเด็นใหญ่ ๆ ที่ว่ามาแล้วนะครับ ยังมีข้อวิจารณ์เชิงลึกอีกหลายจุดที่น่าสนใจครับ อย่างแรกคืออัตราการเปลี่ยนหุ้นในพอร์ต หรือ turnover ค่อนข้างสูงสำหรับกองทุนดัชนี ซึ่งอาจสร้างต้นทุนแฝงในการซื้อขายได้ สอง คือวิธีการให้น้ำหนักเท่ากันหรือ equal weight ที่เราบอกว่าเป็นจุดเด่นตอนแรก บางคนก็มองว่ามันการทำแบบสุ่มไม่มีเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์รองรับว่าทำไมบริษัทเล็กกับบริษัทใหญ่ต้องมีน้ำหนักเท่ากันด้วย
ประเด็นที่ สาม ก็คือบางบริษัทอาจจะขึ้นปันผลแค่พอเป็นพิธีเท่านั้น เช่นเพิ่มแค่หนึ่งเซนต์ต่อหุ้นเพียงเพื่อรักษาสถานะในดัชนีไว้ ซึ่งมันไม่ได้สะท้อนความแข็งแกร่งทางการเงินที่แท้จริง และประเด็นสุดท้ายที่น่าขบคิดมากๆเลยก็คือ ปรากฏการณ์ สาม เอ็ม ครับ ที่พอ สาม เอ็ม ประสบปัญหาจะต้องลดเงินปันผลและถูกเตะออกจากดัชนีไป ราคาหุ้นกลับปรับตัววิ่งขึ้นอย่างรุนแรง ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดว่ากฎเกณฑ์ที่มองแต่อดีตและตายตัวเกินไปอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีที่สุดเสมอไปก็ได้ บางครั้งการตัดสินใจของผู้บริหารที่สวนทางกับกฎนี้อาจเป็นผลดีต่อบริษัทในระยะยาวมากกว่าครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราพิจารณาข้อมูลจากทุกแง่มุม ทั้งจุดแข็งที่น่าชื่นชม และข้อวิจารณ์ที่น่ากังวล ก็มาถึงบทสรุปสุดท้ายกันแล้วว่า ประเด็นสำคัญที่เราควรนำกลับไปคืออะไร และท้ายที่สุดแล้ว กองทุน NOBL นี้ถูกสร้างมาเพื่อใครกันแน่
สรุปแล้วเนี่ยนะครับ การลงทุนใน NOBL มันคือการเลือกข้างหรือการยอมรับในข้อแลกเปลี่ยนอย่างชัดเจนเลยครับ สิ่งที่เราได้คือพอร์ตการลงทุนที่เต็มไปด้วยหุ้นบลูชิพคุณภาพสูง มีความมั่นคง และมีประวัติที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยลดความเสี่ยงในตลาดขาลงได้ดี เป็นกลยุทธ์ที่เข้าใจง่าย โปร่งใส และผ่านการทดสอบของกาลเวลามาแล้ว แต่สิ่งที่เราต้องแลกหรือยอมเสียไปก็คือ โอกาสในการทำผลตอบแทนรวมสูงสุดในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้น ค่าใช้จ่ายที่แพงกว่าคู่แข่งอย่าง เอส ซี เอช ดี มากอย่างมีนัยสำคัญ และอัตราเงินปันผลที่ต้องบอกว่าไม่ได้สูงเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับกองทุนปันผลตัวอื่น ๆ ในตลาดครับ
สุดท้ายนี้ ผมจะไม่บอกว่าเราควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ NOBL นะครับ แต่จะขอทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันสำหรับตัวเราแล้ว คุณค่าที่แท้จริงของการลงทุนนั้น มันอยู่ที่เรื่องราวของคุณภาพและความมั่นคงที่น่าทึ่งและจับต้องได้ หรือมันอยู่ที่ตัวเลขผลตอบแทนสุดท้ายในพอร์ตกันแน่คำตอบของคำถามนี้จะบอกได้เองครับว่า ปรัชญาของกองทุน NOBL นั้นเหมาะสมกับเป้าหมายและแนวทางการลงทุนของเราหรือไม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ